อันนี้ก็เป็นสาธิตการทำไอติมนะครับ อุปกรณ์ก็มีน้ำแข็ง อ่าน้ำแข็งบดละเอียดนะครับ แล้วก็เกลือเกลือเม็ดนะครับ แล้วก็น้ำผลไม้ น้ำฮิวบอยก็ได้นะครับ แล้วก็น้ำเปล่าขนาดขวด หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่าหนึ่งร้อยแปดเอ้ยแปดร้อยมิลลิลิตรนะครับเนาะแล้วก็อ่าไม้ เสียบลูกชิ้นทางที่ดีตัดปลายมันออกก่อนก็ได้นะ หรือว่าถ้าเป็นไม้ที่มันแบบสั้นตัดปลายอยู่แล้วมันก็จะมีอยู่เบอร์เจ็ดนะครับ เบอร์เจ็ดแนะนำเบอร์เจ็ดเบอร์อื่นมันจะเล็กเกิน แล้วก็เบอร์แปดยาวเกินครับผมอันนี้อุปกรณ์นะครับ วิธีการนะครับ เริ่มแรก อ่า เตรียมน้ำก่อน น้ำผลไม้ หรือน้ำที่เราจะทำไอติมนะครับ เทออกนะครับ ประมาณ อันนี้เราจะใช้ฮิลบอยก็เทออกสาม สามแก้วนะครับ เพราะว่าฮิลบอยมันจะมีความเข้มข้นความหวานของอ่าในความหวานน้อยกว่าน้ำติ่งฟงนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ให้เต็มเลย ทดแทนเข้าไปครับ ครับ แล้วเราก็เขย่าแค่นั้นเอง นี่อันนี้ น้ำอ่าหนึ่งขวดเนี่ยครับผสมแล้วเราจะได้ประมาณยี่สิบหลอดไอติม นะครับ แล้วแต่มือนะแล้วแต่มือกัน การใส่ในหลอดไอติมนะครับ อันนี้เตรียมน้ำเสร็จแล้ว มาเตรียมน้ำเสร็จแล้ว นะครับ ต่อไปก็เตรียม อุปกรณ์พวก เขาเรียกว่าจุดเยือกแข็งนะครับ อุปกรณ์ก็เนี่ยมี น้ำแข็งนะครับ กับเกลือ แล้วก็มีน้ำผสมเล็กน้อยนะครับ อันนี้ใส่ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ ใส่เยอะๆไว้ก่อนครับ ใส่เสร็จดูทำประมาณชั้นๆ แล้วก็ผสมกับเกลืออีกทีหนึ่ง สูตรก็ง่ายๆ ประมาณน้ำแข็งห้ากิโลเกลือสามกิโลโดยประมาณนะ แต่ว่าถ้ามันไม่มันสูตรนะเนาะมันคลาดเคลื่อนได้ตลอดเวลานะครับ เราก็ประมาณเอา นะครับ จากนั้นก็พอครับพี่ลิงก็เอาเกลือใส่ครับ
เกลือประมาณ
ใส่ไปเลยสองสอง อ่า ครับ อ่าใส่เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าในนี้ได้เลยครับ นี่
พอไหมครับ
อ่าถ้าทำปกติอ่าหนึ่งกระสอบโดยประมาณนะครับ ถ้าปกตินะ ถ้าทำนานๆแนะนำสองกระสอบขึ้นไปเกลือไอ้น้ำแข็งนะครับ แล้วก็ใส่อีกครับ อืม ใส่เข้าไปอีก พยายามทำให้เต็มปุ๊บเติมน้ำ เติมน้ำให้มันเต็มคอท่อนะครับ น้ำจะได้เดือด จะได้ถึงหลอดไอติมที่เราทำไว้ จากนั้นก็เกลือครับ เกลือบ้านเราเยอะอันเนี้ย เนาะกระสอบละถุงละร้อยร้อยห้าสิบ อันนี้ครับผสมกันคลุกๆเข้าให้เข้ากันครับ
เดี๋ยวเราจะดูเคสนะคะ ที่อบต ก่อน
อืมเอาอีกก็ได้ครับ มันจะเหลือไว้เติมประมาณหน่อยนึงเหลือค่าหนึ่งกระสอบนะครับ
อันนี้คือหนึ่งกระสอบ
หนึ่งกระสอบครับหนึ่งกระสอบอ่า แล้วก็อันนี้ใหม่ครับ ถ้าเราไม่ใส่น้ำแล้วเราเสียบหลอดไปเลยอ่ะมันเหมือนนานๆไปมันยุบลงยุบลงแล้วมันก็จะ ทำให้อ่าเขาเรียกว่าอะไรไอติมของเราแข็งช้านะครับ
เหมือนมันไม่มีแรงดันอะ
อ่าใช่มันเหมือนเป็นช่องว่างอะไรอย่างเงี้ยช่องว่างใน ว่างไอติม ใส่เกลืออีกหน่อยครับ โดยประมาณนะครับน้ำน้ำแข็งห้ากิโลแล้วก็เกลือสามกิโล หรือว่าห้าห้าก็ได้ เนาะจากนั้นก็เติมน้ำ น้ำนะครับพี่ลิน ค่อยๆเติม เดี๋ยวมันก็จะยุบเราก็คนให้มันเข้ากันก่อน จุดไม้ แล้วก็คนคลุกเข้าให้เข้ากันอีกครับ ถ้าเราไม่ค่อยคนนะเดี๋ยวเกลือกับน้ำแข็งมันจะจับกันเป็นก้อนแล้วมันจะอัด น้ำไม่ลงนะครับอัดแห้งไอติมไม่ลง เติมน้ำอีกครับ อ่าใกล้เคียงละอันนี้ก็นั่นไหมครับ อ่า เวลาเราลองดูนะ อันนี้อันนี้ปกติน้ำน้ำกับเกลือมันอยู่ประมาณนี้นะครับ เราวางถาดไปปุ๊บ อันนี้เราลองเสียบดู แล้วเราเปิดเครื่องเนาะของเราไม่ต้องเขย่านะครับเราใช้อ่าปั๊มออกซิเจนปาน ในการทำฟองออกอันนี้มันก็เดือด เดือดประมาณนี้อันนี้มันยังไม่ค่อยถึงใช่ไหมพี่ลินพี่ลินก็เติมอ่าน้ำแข็งอีกหน่อยหนึ่งเกลืออีกหน่อย ครับ
ถ้ามันโอเคมันจะปุ๊บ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 
ใช่ครับ ตอนนี้ปริมาณมันก็ใกล้เคียงแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่ถึงคอ เวลาจุ่มไปมันยังไม่ถึงคอนี้มันก็จะแข็งช้าแล้วเกลืออีกหน่อยจากนั้นก็โอเคแล้วครับ เอาละ จากนั้นวางรังผึ้ง วางรังผึ้ง เวลาวางวางดูช่องดีๆนะเวลา นั่นนะ อย่าไปวางเสียบอย่างนี้มันจะลำบากเรานะครับเราก็เสียบอย่างนี้ จากนั้นเติมน้ำอย่างที่บอก น้ำที่เราผสมไว้แล้วนะครับ เติมไม่ต้องถึงข้อนี้มากก็ได้นะครับ เอาพอดีพอดี เพราะว่าเวลาแข็งเดี๋ยวมันจะอ่านูนขึ้นมาอีก
อ๋อมันจะดันขึ้นมาอีก
ครับอ่ามันจะดันขึ้นมาอีกโดยประมาณนะครับมันจะมีข้ออยู่สังเกตข้อ อ่าประมาณนี้นะครับ พี่ลินสามารถเอาน้ำอะไรมาได้เลยครับ
ใส่
ประมาณนี้แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วใส่แล้วเราเราก็เปิดสวิตช์ได้เลยครับให้มัน เครื่องทำงานได้เลย เนี่ย
ตอนระหว่างช่วงที่ทำงานเนี่ยเรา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 ใส่นี้ได้อีกนะครับหรือว่าต้องใส่ครบก่อน
ใส่ได้เลยครับ
ต้องใส่ครบ
จะใส่ให้ครบเลยก็ได้หรือว่า
ทยอยใส่ก็ได้
ทยอยใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใส่ครบมันจะดีอย่างหนึ่งมันจะไม่เกิดช่องว่างเวลาน้ำเดือดอ่ะ
จะได้ไม่กระเด็น
เออมันไม่ได้กระเด็นความเค็มจะได้ไม่ลงในนี้นะครับ
ไม่กระเด็นขึ้นมา
แต่เราเสียบตอนที่แบบมันเป็นวุ้นๆได้ไหม
รอเสียบ ได้อันนั้นยิ่งดีเลยแต่ถ้าเรากลัวจะลืมเราเสียบไปได้เลยครับเดี๋ยวมันก็จับตัวแข็ง ได้เลย อันนี้ก็อ่ะ นี่นะอันนี้น้ำแอปเปิลนะครับ อันนี้น้ำบลูเบอร์รี่เหรอ บลูฮาวายอันนี้เฮบูบอยแดงครับ เนาะ ลองยกลองยก นี่ครับ เราจะทำ two-tone ก็ได้นะ two-tone สามสีสองสีสี่สีแล้วแต่เรา
โคนมันต้องรอให้
อ่าใช่รอชั้นแรกแข็งก่อน
จะมีเป็นดาวก็เห็น
นะครับ
ระหว่างเขย่ากับใช้อันนี้อันไหนมันจะทำให้แข็ง
อันนี้ทำเร็วกว่ากันครับแล้วเราไม่ต้องเมื่อยด้วยอันนี้เป็นโครงงานที่ได้ที่สามของประเทศมานะเนี่ยนะครับ ปกติเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์แล้วแปลง
ชุดนี้ ราคาประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ไอตัวถังมาสามพันห้าเนี่ยนะ ทีแรกผมทำเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหม มันก็ลักษณะการทำงานเหมือนกัน
แปลกใจใช่ไหมที่เรากินกินเสร็จใช่ไหม
เนี่ย ก็มี
น้ำแบบนี้
ชาร์จเข้าแบตมันจะมีแบตอีก แบตใช่ไหมแล้วก็ตัวแปลงเป็นสองร้อยยี่สิบเราก็เปิดสวิตช์ยกเบรกเกอร์ตัวนี้ก็ทำงานเหมือนเราใช้ไฟบ้าน แต่อันเนี้ย
อันนี้ถ้า
อ่า
ถ้าถ้าใส่แบกก็สำหรับอยู่ข้างนอก
อ่าใช่เวลาในร่มเวลากลางวัน เวลาแดดออกอะไรเงี้ยเราขายตามกลางแสงแดดอะไรเงี้ย สามารถทำได้ อันที่ไม่ค่อยแข็งอาจจะความเข้มของอันเนี้ย อ่ามันมากเกินอะไรก็ไม่เป็นไรแล้วก็รอเวลามันนานหน่อย อันนี้ two-tone
เนี่ยเนี้ยได้แล้ว แล้วน้องแล้วน้องก็ไม่กินสี่
อยากลองเอาออกอ่ะ
ได้เดี๋ยวเวลาออกง่ายๆนะ แค่จับไม้แล้วก็ จุ่มลงในน้ำ อันไหนอันไหนเริ่มแข็งแล้ว อันไหนคิดว่า
อันเนี้ยร้อน อันนี้น่าจะได้แล้วเนี่ย
อันนี้อะ
อันนี้
ที่ใส่แรกๆ
ใส่แรกๆเนาะอันนี้ทดสอบการเอาออกนะวิธีเอาออกก็ง่ายๆเวลายกอย่าอย่ายกยกเอามือลองหน่อยเดี๋ยวมันจะไปหยดอย่างที่บอกหยดอันอื่นเดี๋ยวมันจะเค็ม
เค็มไง
ครับอันนี้ก็จับหมุนไม่ต้องเอาจุ่มลงไปนะ ไม่ต้องเอาน้ำเข้าไปในหลอดเดี๋ยวจะเป็นกินน้ำขี้มือครับจุ่มๆนะครับแล้วก็ดึงออกนี่ จับนี่จับแล้วหมุนหมุนหมุนอ่า
สีเขียวนี่ได้แล้ว
อ่า หมุนหมุนแล้วก็ลองดึงครับ อ่าเห็นไหมไม่ยากอ่า สำหรับระยะเวลาในการทำไอติมนะครับ ถ้าเราใช้มือเขย่าเนี่ย ที่ ตรงที่ตอนทดลองเนาะประมาณสิบเก้านาทีเราต้องทำตลอดเวลาอย่างเงี้ยอันเนี้ย เมื่อเราผสมอะไรเสร็จแล้วประมาณ เจ็ดแปดนาทีเองมันเริ่มแข็งตัวแล้วนะครับแล้วทุนนะครับทุนน้ำอันเนี้ย ขวดละเจ็ดสิบห้าบาทเรามาผสมน้ำอันนี้ได้ประมาณหกขวดนะครับก็ประมาณหลอดหนึ่งเรา ประมาณสองบาทนะครับต้นทุนประมาณสองบาทนะครับแล้วเราขายสามแท่งสิบ